สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ วันนี้พาพี่น้องออกล่าครับ หายิงนก ลงกินข้าวว่านครับ ข้าวว่านเขาไม้ เขาสิไล่ขึ้นให้มันจับต้นไม้เขาจังสิยิงครับ แต่ยิงอยู่ในกันหน้าคือสิบ่ได้ยิงหรอกครับอันกันหน้ามันหน่อยนะครับ เขาสิไล่ ให้มันบินขึ้น เป็นตาหลายแห่งครับนก นี่ก็บ่เคยมาจักเทื่อได้ครับเนี่ยนี่มาเฮาออกจากบ้านมาไกลแห่งครับ ขี่มาแต่เช้ามืดเลย ติดตามมึงครับ ไกลแห้งครับ ประมาณ100แล้วคือ ตกครับ บ่ถือครับ โอ้เฮากะระยะผิดครับ มันน่าสิ90 เมตรพุ่นล่ะ เบิ่งตัวต่อไปครับ ตุ๊บ ตกครับ อยู่แผนแห้ง อยู่ต้นไม้ตายครับ เสียงถือดังตุบเลยครับ นี่อยู่ประมาณ100ครับ ไข่แห้งครับ ถ้าเดาบ่ผิดอยู่ก็บ่อยู่ประมาณ90ไป500นี่แหละครับ เราสิลอง เพื่อ ประมาณ100เมตรแหละครับนี่ เราสิยิง3ดอท ตกต่ำหน่อยเดียวครับ น่าสิ110เอาเพื่อไป3ดอท ตกลง ประมาณแถวท้องมันนี่แหละครับ ขนแตกซะเลย มันต้อง4ดอทพอดีครับ อยู่ประมาณ110เมตรนี่แหละครับ กาบ่ถึก เบิ่งโตต่อไปครับ ไปไหมผมครับเห็นแต่หัว เราจะลองยิงเดาเลยแหละ ยิงเข้าไปซื้อนี่แหละ ตกครับ เรียบร้อยเลย เราเห็นแต่หัวมันครับว่าหันนะครับเห็นดำๆอยู่ดอกอยู่โตมัน แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าโตแท้บ่ ตกครับ บ่แน่ใจว่าพี่น้องสิเห็นนำบ่ครับว่าหัน ลุ้นไปนำกันครับ ระยะนี้บ่ถึง50เมตรครับ อยู่ประมาณ30เมตร เฮาสิยิงเพื่อลูกปืนขึ้นไป ประมาณ3ดอทครับ ตกครับ ระยะ30เมตรครับระยะ30เมตรเราต้องเพื่อ ลูกปืนขึ้นอยู่ประมาณ4ดอท เมื่อกี้นี้เราเล็งแล้ว3ดอทปืนมัน ยังจะขึ้นเทิงอยู่ นกเขาใหญ่เขายิงอยู่ต้นไม้ตายต้นนี้นี่ครับ สองโป่ง ตกทั้งสองครับ อีกสองตัวเขายิงอยู่ต้นพุ่นครับปุ่นต้นฝากกันพุ่นครับ ฝากต้นไม้ตายต้นแรกพุ่นครับ เขาพ่วมเกิด สวยแห้งแล้วครับ เวลาเฮ็ดเวียกแล้ว มีเฮามาไกลแน่ล่ะบัดนี้ เฮายิงหลายโตแล้วล่ะ ช่องของเฮาก็เป็นช่องล่าครับ เฮาเฮ็ดคลิปล่า ไผมักการล่าก็ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ครับกดติดตามไว้ เขามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ไผใส่กล่องหยังลูกกระสุนหยัง มันดีมันกุมกระสุนมันดีบ่ ก็ทักทายมา บอกผมได้ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไปแค่นี้แหละครับ สบายดีสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ